มาทุกคนออกกำลังกายกันนะคะ เดินสัก 10 นาทีเนาะพี่น้อง มาฝั่งนี้นะทุกคน เพิ่มก่อนไปกินข้าวร้านอาหารออกกำลังกายกันก่อนนะคะ ไป ค่อยๆไป บวกก่อนทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ห้องนะคะทุกคน ห้องทำงาน ห้องนอน ขึ้นมาห้องนอน ห้องทำงานนะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นเอาเครื่องออกกำลังกายไว้ห้องนี้นะทุกคนนะคะ ก่อนไปกินข้าวร้านอาหารนี่ก็จะเป็นสายไฟนะ สายไฟโทรทัศน์ทุกคน สัก 10 นาทีก่อนนะคะ เดิน พ่อใหญ่ชวนไปกินข้าวร้านอาหาร จากแบบเบาๆ เบาๆก่อนนะคะทุกคน เอาแบบเบาๆก่อน เดี๋ยวเราค่อยขยับขึ้นทีละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ออกกำลังกายยามแลงนะคะ ด้วยการเดินก็สุดยอดนะคะทุกคน ก่อนพ่อใหญ่แต่งตัวเสร็จนะคะ ตอนนี้พ่อใหญ่อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคน อาบน้ำกำลังจะแต่งตัวนะคะ สาวเดือนก็ออกกำลังกายรอนะคะทุกคนนะ ออกกำลังกายรอแป๊บหนึ่งนะคะ มื้อนี้ซักผ้าเนาะ ซักผ้ามื้อนี้ อู้ บ่แดดนะทุกคน แดดก็แดดนิดนึง คือบ่แดด บ่แดดคักมื้อนี้ บ่แดดคัก แต่ก็ซักเพราะว่าผ้าหลายเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นอีกมื้อนึงนะ รอก่อนนะคะทุกคน ถ้าผ้าเยอะเราก็จะซักอีกรอบนะคะ นะคะ เพิ่ม เดินเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะคะทุกคน ขยับขึ้นอีกจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง เอาประมาณสัก10 นาทีก็พอนะคะทุกคนบ่ไหว นะคะทีละหน่อยเนาะจ้ะ ทีละน้อย ไม่ 10 minute I exercise โอเค ขอเวลา10 นาที 10 minute 10 minute โอ้คุณใหญ่ฉีดน้ำหอม กลิ่นสุดยอดเลย บ่ค่อยมักกลิ่นปานใดนะทุกคน กลิ่นแรงมาก กลิ่นแรงมาก ออกกำลังกายแบบนี้ทุกมื้อก็ดีนะคะทุกคนนะ Not raining นะไหม
I don't know.
ฮะ
I don't know, darling. I think not, not.
I think not raining. I don't know before I listen same same raining.
อยากได้ยินเสียงฝนตกพี่น้อง คล้ายๆฝนตกเนาะ สาวเดือนเข้าห้องน้ำเมื่อกี้นี่ได้ยินเสียงคล้ายๆฝนตกเลย ถ้าฝนตกก็บ่ค่อยอยากออกไปไสเนาะจ้ะ บ่ค่อยอยากออกไปไสพี่น้อง คันฝนตกอยากอยู่ห้องเบิ่งหนังนะ เบิ่งหนังเบิ่งละครเบิ่งข่าวไปซั้น นี่ว่าสิไปกินข้าวร้านอาหารนะคะ สิทุ่มนึงแล้วยังทันได้ไปอยู่ โอ้พี่น้อง สิทุ่มนึงแล้วนะจ๊ะ 6:40แล้วตอนนี้ 6:40แล้วนะคะทุกคน อันนี้บ่ทันได้เซาอยู่แผล อายฮ้อน ความร้อนเนาะจ้ะเนาะ นึ่งข้าว ค้างหม้อข้าวแล้วอายความร้อนหม้อข้าวถูกแล้ว โอ้ เบิ่งเนาะพี่น้อง คล้ายๆแผลน้ำร้อนลวกเลยนะคะ มันก็บ่ต่างกันดอกเนาะ มันเป็นอายน้ำอะ มันร้อนแฮง คือกันนะกับน้ำร้อนลวกพี่น้อง นะคะ คล้ายๆกันเลย เอาอีก เพิ่มความเร็วแล้วนะทุกคน โอ้ เพิ่มแล้วเนาะ เพิ่มความเร็ว คอ ต้นคอ ทุกคน เริ่มนิดๆแล้วนะ เริ่มเมื่อยนิดๆแล้วพี่น้องนะคะ 10 นาทีพอนะคะทุกคน เอาแบบเบาๆนะจ๊ะเนาะ ไปเรื่อยๆนะคะ หน้าท้องยังมีอยู่ หน้าท้องก็ยังเหลือ ยังบ่ลงหน้าท้องเนาะ แต่มีความพยายามอยู่นะคะทุกคน เกือบได้เหงื่อ เกือบได้เหงื่อค่ะ ออกอีกประมาณสัก 10 นาทีได้เหงื่อแท้ๆ ตอนนี้เริ่มออกแล้วเหงื่อนะ เริ่มมีเหงื่อออกแล้วทุกคนนะคะ ถ้าอีกต่ออีก 10 นาทีเนี่ยสุดยอดเลย ออกฉ่ำเลยละเหงื่อนะจ๊ะเนาะ นะคะ โอ้ สุดยอด ยอด เอา 12 นาทีนะทุกคนนะ อีก 1 นาทีนะคะ ขอ 12 นาทีแล้วจ้ะ 2 นาทีพอดีเลย เอามาดินะคะ สาวเดือนได้ลาพี่ลาน้องไปในคลิปนี้นะคะ นะ เหงื่อเริ่มออกอีหลีพี่น้องนะคะ พอเป็นกระใสแล้วก็นั่งออกกำลังกาย สวัสดีจ้าพี่น้องนะคะ เดี๋ยวสาวเดือนปิดนี่ก่อน อึ๊บ ปิดแล้ว ปิดแล้วพี่น้อง นะคะ พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณหลายๆ รับชมคลิปเด้อจ้า สวัสดีพี่น้อง